สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในช่องพอบู Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวบ้านตัวเองนะคะ ว่าบ้านผมมันจะมีกี่ห้อง มันจะเป็นยังไงเนาะให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน แต่ผมบอกผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะ บ้านผมอาจจะไม่ดูดีขนาดนั้นเหมือนบ้านใครเขานะครับ เออ ก็อย่าอย่ารอช้าเลยไปไปชมกันคือเป็นบันไดนะ บันไดขึ้นบ้านเนี่ยบ้านผมเนี่ย นะอาจจะไม่ดีต้องเออ ขออภัยด้วยนะเออบ้านผมไม่ดีนี่คือ ใน บันได แล้วก็อันนี้คือที่เก็บน้ำต่างๆเนาะอันนี้คือที่แขวนเสื้อตัดเสื้ออะไรต่างๆนานๆเนาะ นี่ แล้วก็ดูอันนั้นเมื่อกี้เสร็จแล้วเนาะแล้วผมจะมาให้ดูห้องนอนผมเออ ห้องนอนของผมนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรนะ เอาไว้เก็บอะไรไหว้อะไรตอนเช้าอะไรประมาณนั้นนั่นคือนี่คือห้องนอนผมนะ ห้องนี้เป็นห้องผม ก็ห้องนี้เป็นห้องนอนของ พ่อกับแม่ผมที่ผมนอนที่เขานอนกันนะเออนี่คือห้องของพ่อแม่ผม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับในในบ้านที่เออบ้านผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะเออ ผมเป็นคนจนอ่ะเออผมผมยอมรับว่าผมเป็นคนจนนะแล้วก็ห้องต่อไปจะไปดูห้องเก็บของอะไรต่างๆนะนี่ก็เป็นห้องเก็บของที่ผม พูดให้ท่านผู้ชมได้ได้ฟังเมื่อกี้นะนี่คือเป็นห้องเก็บของนะครับ เก็บอะไรต่างๆนานๆที่เก็บได้เราก็เก็บเข้าไปเนาะ เก็บอะไรได้ก็เก็บเข้าไป ที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะเก็บไว้เลยเอออ่านานๆเสร็จแล้วเราก็จะไปดู ห้องครัวกัน ห้องครัวอาจจะไม่ดีเหมือนคนอื่นนะเออ อาจจะไม่ดีอาจจะไม่หรูหราเหมือนคนอื่น ไปดูกันว่าห้องครัวผมมันจะเป็นยังไง ก็เป็นห้องครัวของผมเนาะ เนี่ย อาจจะดูแล้วแบบ ไม่เหมือนคนอื่นก็ขออภัยด้วยนะกับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะ นี่ก็คือแก๊สแล้วก็อันนี้คือ หัวแก๊สเนาะเออที่วันนั้นอ่ะเปิดปิดอะไรวันนั้นอ่ะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นที่ที่เก็บ ชามเก็บจานอะไรต่างๆเนาะที่เก็บได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเตาเอาไว้ย่างปลาหรือไม่เอาต้มอะไรสักอย่างเออนานๆนี่ครับบ้านผมก็แบบนี้แหละ อาจจะไม่ได้ดูดีขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะให้ท่านผู้ชมไปเห็นที่ที่อาบน้ำเนาะ อาบน้ำของผมอะเออ ไปกันว่าที่อาบน้ำเช้าเย็นตลอดเวลาของผมนี่มันคือมันอยู่จุดไหนเนาะนี่คือข้างหลังนี่บ้านเนาะ ถามอาบน้ำของผมนั่นแหละเออ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ ที่อาบน้ำนั่นแหละ ผมจะอาบตอนเช้าและตอนเย็นนะนี่คือน้ำน้ำประปา ก็นี้เนี่ย น้ำนะฮะ บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของพี่สาว พี่สาวแล้วก็พี่เขยผมเนาะ แล้วก็หลังนู้นอาจจะเป็นบ้านของลุง อืม ลุงที่ข้างบ้านลุงข้างบ้าน แล้วก็นี่ก็เป็นป้า ป้าอีกบ้านหลังหนึ่งนะเนี่ยเนี่ย นี่ครับ บ้านผมก็แบบนี้แหละเนี่ย นี่หลังนี้ก็คือบ้านผมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเนาะ แค่มารีวิวบ้านให้เพื่อนๆ แล้วก็ ผู้ติดตามเนาะ เออ ได้เห็นกันว่าบ้านผมมันเป็นยังไง ข้างหลังนี้ก็คือบ้านผมนั่นแหละเนาะ อาจจะไม่ดูดีเหมือนคนอื่นก็ขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าเราเกิดมาไม่ใช่ว่าเป็นลูกเศรษฐี มันก็เป็นแค่คนจนๆคนหนึ่งเนาะ เออ ที่ทำมาหากินอะไรประมาณนั้น ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กับผมด้วยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ